สวัสดีค่ะ ฉัน ครู Sopit Sopit channel นะคะ ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำแกงส้มปลาเทโพค่ะ แกงส้มปลาเทโพในวันนี้นะคะ เราจะแกงใส่หน่อไม้ดองนะคะ วัตถุดิบหลักของเราก็มีปลาเทโพ มีหน่อไม้ดองนะคะ แล้วก็พริกแกงค่ะ นะคะ แล้วปรุงกลิ่นด้วย กะเพรา นะคะ วันนี้ไม่มีใบมังลักใส่กะเพรานะคะ จะให้ดูจุดสังเกตของปลาเทโพกับปลาสวายนะคะ ปลาเทโพกับปลาสวายต่างกันตรงปากนะคะ เพื่อน รูปร่างปากนะคะ ปลาสวายนี่เขาจะแหลม แต่ปลาเทโพจะหัวมน นะคะ และจุดสังเกตที่ง่ายที่สุดก็คือจุดดำๆข้างหูเนี่ยเขาเรียกข้างหูเนี่ยนะคะ ปลาเทโพเขาจะเป็นสีดำค่ะ นะคะ ปลาเทโพนี่เราได้มาคือปลาแม่น้ำนะคะ จากเขาไปตกมานะคะ เดี๋ยวเราจะมา ดูวิธีนะคะ สอนวิธีการเอาเส้นคาวออกค่ะ นะคะ เพราะปลาแม่น้ำปลาหนังพวกนี้นะคะ จะมีเส้นคาวที่ชัดมาก นะคะ เส้นคาวที่ชัดมากที่เพื่อนจะต้องเอาออก ถ้าไม่เอาออกเนี่ยเขาจะกลิ่นคาวเขาจะแรง นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เพื่อนคะแกงส้มหน่อไม้เนี่ยนะเราต้องต้มหน่อไม้ให้จืดก่อนนะคะ คือพูดง่ายๆเนี่ยหน่อไม้เนี่ยถ้าเราไม่ต้มนะคะ เขาก็จะมีรสชาติขืนๆนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเราต้มแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่มีกลิ่น นะคะ ความขืนของหน่อไม้นะคะ อันนี้คือเคล็ดลับของการทำแกงส้มให้อร่อย คือต้มหน่อไม้ให้สุกก่อนค่ะ เพื่อนดูวิธีการเส้นคาวปลาออกนะคะ เส้นคาวปลาคืออยู่เส้นนี้นะคะ เพื่อนเนี่ยที่เพื่อนเห็นนะคะ เรามาตัดตรงนี้เลยค่ะ นะคะ ตัดตรงนี้ แล้วก็ตัดที่หาง นะคะ คือประสาทของเขานะคะ ประสาทปลานะคะ ตลอดแนวตัว เพื่อนคะตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะขาวๆเนี่ยค่ะ นะคะ เส้นนี้คือเส้นคาวนะคะ เพื่อน นะคะ เส้นนี้คือเส้นคาว แล้วเราตัดหางนะคะ ตัดหางตรงนี้นะคะ นะคะ เราจะดึงเส้นนี้นะคะ เพื่อนค่อยๆดึงนะคะ เพื่อนคะค่อยๆดึงนะคะ เส้นนี้ค่ะ นะคะ เส้น ค่อยๆดึงนะคะ เพื่อนเห็นนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ถ้าดึงแรงเขาจะขาดนะคะ ดึงออกมาแล้วจะเห็นอย่างนี้ค่ะ นะคะ ดึงทั้งสองข้างนะคะ เขามีสองข้างนะคะ เส้นแบบนี้มีสองข้าง หน่อไม้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ เอาพริกแกงลงเลยนะคะ นะคะ พริกแกงเดือดใส่ปลาร้า นะคะ ใส่ไปเลยค่ะทัพพีกว่า หอมมากค่ะ หอมมาก พอเดือดดีแบบนี้แล้วนะคะ รสชาติตามต้องการใส่ปลาเลยนะคะเพื่อน นะคะ ใส่ปลาเลย ปลานี้เป็นปลาแม่น้ำนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยต้อง ต้มนานหน่อยนะคะ แต่ตัวนี้ตัวไม่ใหญ่ นะคะ ไม่ต้องนานมากก็ได้ เอาแค่สุกเปื่อยนะคะ เพราะปลาแม่น้ำนี่เพื่อนรู้อยู่แล้วว่า เขาเป็นปลาหนังแล้วก็จะเหนียวนะคะ แต่อร่อยนะคะ แกงเสร็จแล้วอร่อยค่ะ นะคะ เพื่อนคะ สุกแล้วนะคะ ปลาสุกแล้วค่ะนะคะ ทีนี้ปลาสุกแล้วแบบนี้นะคะ สุดท้ายเราก็ใส่นี่เลยค่ะ ใบกะเพรา นะคะ เด็ดล้างน้ำนะคะ ใส่เลยนะคะ พอใส่เสร็จก็ปิดไฟเลยนะคะ ใช้ได้ค่ะ นะคะ เป็นไงคะ น่าทานไหมเพื่อนนะคะ น่าทานมากนะคะ หอมจริงๆเลยค่ะเพื่อน รับรองว่าอร่อยนะเพื่อนนะ เพื่อนชมคลิปนี้แล้วนะคะ ลองทำทานนะคะ ถ้าไปเจอปลาแม่น้ำ เป็นปลาเทโพค่ะเพื่อนนะคะ หรือปลาอะไรก็ได้ แกงแบบนี้ เคล็ดลับในแกงหม้อนี้นะคะ ไม่ให้ปลาเหม็นคาว ก็คือเอาเส้นคาวปลาออกก่อนนะคะ นอกนั้นก็เหมือนกับแกงทั่วไปนะคะ เพื่อนชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตาม เพื่อที่จะได้พบกับเมนูใหม่ๆในการทำอาหารของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ